สำนักงานจังหวัดระยอง และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอเชิญท่านพบกับรายการ เล่าเรื่องเมืองระยอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังครับพบกับรายการเล่าเรื่องเมืองระยองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระยองระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาค่ะรายการเล่าเรื่องเมืองระยองนะคะก็เป็นรายการที่จะได้นำข้อมูลข่าวสารนะคะมาบอกกล่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะของจังหวัดระยองให้ประชาชนหรือท่านผู้ฟังได้รับรู้ได้รับทราบกันอย่างทั่วถึงนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะนายชาญ ณ เอี่ยมแสงก็ได้มอบหมายให้หัวหน้าส่วนราชการนะคะมาพบปะเปิดโอกาสให้หัวหน้าส่วนราชการมาพบปะพูดคุยนะคะนำข้อมูลประเด็นที่เป็นประโยชน์นะคะมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดระยองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พบกันตรงกับวันศุกร์นะคะยังเป็นต้นเดือนของเดือนมีนาคมแต่ในส่วนของสถานการณ์ โรคโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องมีการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ประชาชนทุกคนนะคะก็ต้องกาดอย่าตกนะคะก็คือต้องดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมในขณะที่ประเด็นในเรื่องของวัคซีนนะคะก็ต้องรอว่าจังหวัดระยองของเราจะมีการดำเนินการฉีดกันเมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ถือว่าจังหวัดระยองเราก็คึกคักนะคะด้วยบรรยากาศของนักท่องเที่ยวแล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะคะมาช่วยกันในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะโครงการของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งไทยชนะเราชนะนะคะตอนนี้ ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะในจังหวัดแล้วก็ทั่วๆไปเป็นจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดระยองเองก็ต้องมีโครงการที่จะต้อง เอ่อกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะคะในการจัดกิจกรรมหรือว่าจัดโครงการต่างๆแต่วันนี้เราก็ได้นำนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการมา พูดคุยนะคะบอกกล่าวโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระยองของเราเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว นั้นมาเยี่ยมมาเยียนในบ้านเราเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะให้เกิดขึ้นในโอกาสนี้นะคะขอ พบกับท่าน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองค่ะ ท่านพลพงษ์อนันต์จันไพรนะคะ สวัสดีค่ะท่านท่องเที่ยวคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็พบกันนะคะทางสวทระยองนะคะบรรยากาศภายหลังสถานการณ์โควิดนี้ทางท่องเที่ยวและกีฬาถือว่ามีบทบาทสำคัญที่จะต้องช่วยกัน
ครับผม
กระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ
ครับผม ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดระยองของเราสิ่งที่จะต้องดำเนินการในตอนนี้ มีโครงการเขาเรียกว่าระยองช่วยระยองใช่ไหมคะท่านแต่ในส่วนของท่องเที่ยวและกีฬาที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้ก็คือว่าต้อง
ครับผม
ส่งเสริมอย่างไรคะ
ครับ สำหรับ เอ่อ โครงการระยองช่วยระยองนะครับ ก็เป็นนโยบายของ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
ระยองนะครับ ท่านชนะเอี่ยมแสง ครับ ท่านได้กรุณาให้จัดตั้ง คณะทำงานขึ้นมานะครับ มีอยู่ชุดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวและการบริการ ครับ โดยมีทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีทางสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นะครับ เอ่อเป็นเลขานุการนะครับ
เลขา ค่ะ
โดย กิจกรรมตรงเนี้ยนะครับ เพื่อเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ หลังจากที่เราประสบปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า
อืม
นะครับ ตอนนี้ของเราก็เริ่มผ่อนคลายลงนะครับเข้าสู่
อืมมาตรการต่างๆก็ผ่อนคลาย
ครับมาตรการต่างๆผ่อนคลายลงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปิดเมืองแต่ยังปิดบ่อนอยู่เหมือนเดิม
อืมค่ะ
นะครับ ก็เรื่องของมาตรการต่างๆ พวกนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ กรุณาให้คณะทำงานเนี่ยแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยมาร่วมกันคิด กิจกรรมนะครับอีเวนต์กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวกลับมานะครับเที่ยวที่จังหวัดระยอง ไม่ใช่เฉพาะ คนระยองเท่านั้นที่จะต้องมาเที่ยวระยองนะครับ
ค่ะ
ก็ประชาสัมพันธ์ ให้คน ภายในประเทศนะครับซึ่ง
คนต่างประเทศอ่ะตอนนี้อาจจะยังไม่รับ
เราเราส่วนใหญ่เราจะเน้นภายในประเทศก่อน เพราะตอนนี้คนต่างชาติยังมาเที่ยวในเมืองไทยไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับ ก็เราก็เน้นเน้นระยองเที่ยวระยอง แล้วก็คนในประเทศนะครับ มาเที่ยวจังหวัดระยองเราด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ ตั้งแต่กิจกรรมเนี่ยเรามียาวไปจนถึงตั้งแต่ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมา
คือตา
ยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะค่อยๆครับนำเรียนให้ให้ทางท่านผู้ฟังได้รับทราบต่อไปครับผม
ในแต่ละเดือนใช่ไหมคะ ให้ได้ทราบกัน ค่ะอันนี้ก็คือว่าเป็นค่ะ
ครับ ครับ ก็ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่งานแรกเลยนะครับ งานแรกก็คือเมื่อ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด
ค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทาง จังหวัดระยองนะครับ โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบหมายให้ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนะครับ ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้ว อีกหลายหน่วยงานนะครับ รวมทั้งภาคเอกชนทางหอการค้าอะไรต่างๆ วาย อี ซี มาร่วมกัน จัดกิจกรรมมายองสตรีทฟู้ดครับที่บริเวณลานกิจกรรมโรงแรมสตาร์นะครับสตาร์ไอที
อืม
ครับซึ่งงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ มี มีโซนอาหารนะครับ
สองวัน
ครับมีโซนการแสดงดนตรีมี
อ่า
บูธที่มาออก
เป็นโซน
จำหน่ายสินค้าจำหน่ายอาหาร มีทั้งโอท็อปมีทั้งท่องเที่ยวชุมชน มีทั้ง ร้านค้าที่ที่เป็นขึ้นชื่อเป็นแบรนด์ของจังหวัดระยองเข้ามา วางจำหน่ายสินค้านะครับ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับทั้งของฝากของ ส่งถึงต่างๆ แล้วก็ยังประชาสัมพันธ์ในเรื่อง การท่องเที่ยวให้กับระยองเราด้วยนะครับ
ก็เป็นเน้นเรื่องของอาหารการกิน
ครับครับ
คือทุกโซนน่ะแหละใช่ไหมคะ
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะ
กระตุ้นภาคครับ
ได้ใช้บัตรต่างๆใช่ไหมคะเป๋าตัง
ครับก็มีโซน โซนคนละครึ่งโซนเราชนะอะไรพวกนี้ก็ก็มีสามารถที่จะใช้ได้ตามมาตรการของรัฐบาล
อืม อ่า ใช้ได้เลย ก็ถือว่าผลตอบรับผลตอบรับเป็นยังไงคะท่าน
ที่อุดหนุนมา ผลตอบรับดีครับ เราลงทุนไป ไปประมาณ แสนกว่าบาทนะครับ
อ๋อ
แต่จากการประเมินผลแล้วนะครับ จากการสำรวจจากการเก็บข้อมูลแล้ว
ค่ะ
นะครับ คนมาซื้อของในงานเนี่ยนะครับ ก็รวมแล้วประมาณ ห้าแสน
อ๋อค่ะ
นะครับเราก็ถือว่า
ก็เพิ่มมา สองแสน
ครับเพิ่มจับจ่ายแล้วลงทุนไปประมาณสองแสนเอง
อืม
แสนแสนกว่าบาท
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ ก็กลับเข้ามาเนี่ยมีเงินทุนหมุนเวียนพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆนะครับก็
พ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้ม
ก็ happy ขึ้นครับ
แฮปปีกันนะคะ
มีที่ขายของคนมาเดินกันมากมายนะครับ
อามีช่องทางอา
อันนี้เป็นงานแรกที่ผ่านไปครับ
อืม
งานต่อไปนะครับ วันที่ ห้าที่หก
ก็วันนี้
ครับ
วันนี้เริ่มแล้ว
วันที่ห้าที่หกวันนี้นะครับวันนี้จะมีงานตอนเย็น
ใช่ไหมคะ อืม
นะครับ ช่วงเย็นที่บริเวณถนนยมจินดาครับชื่อว่างานเดินกินชิมเที่ยวถนนยมจินดา
โอ้ อันนี้เน้นเรื่องกิน
นะครับ
<chuckles> เรื่องชม
ก็จะเป็นถนนก็เรียกว่าถนนถนนเมืองเก่า
อาหารการกินทั้งนั้นเลย อา
นะครับ ของถนนเส้นเศรษฐกิจสมัยก่อน
ค่ะ
ของจังหวัดระยอง จะมีกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอาหารการกินสินค้าโอท็อป กิจกรรมเรื่องของ ซี เอส อาร์ สิ่งแวดล้อม การแสดงวัฒนธรรม ร้านค้าชุมชุมชน จำหน่ายอาหาร จำหน่ายสินค้าพื้นเมือง แล้วผมที่ผมสังเกตดูที่ครั้งที่ผ่านๆมาก็ยังมีสินค้าพวก handmade พวกนี้ที่ว่า
อ๋อ ที่ได้รับความสนใจเหรอคะ?
งานประดิษฐ์ประดอยงานฝีมืออะไรต่างๆ ก็เข้ามาร่วมด้วย
อืม
นะครับ งานนี้ทางเทศบาลนครระยอง นะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานต่างๆทางด้านการท่องเที่ยวทางด้าน
อืมเพราะว่า
สื่อมวลชนอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมาร่วมงานกันนะครับห้าหก
ค่ะ
นะครับ เชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ที่ถนนยมจินดาของเราในเขตอำเภอเมือง
ห้าหก ก็พิธีเปิดวันนี้เลยไหมคะ
ครับ พิธีเปิดตอนเย็นวันที่ห้าครับผม
อ่า ทราบว่าในส่วนของ เอ่อ การค้าขายหรือว่าแม่ค้าก็คือมีหลายเจ้ามากเลย
มีหลายเจ้าครับ มีหลายเจ้าก็
สองสาม น่าจะสามร้อยเจ้า
ครับ
นะคะ ที่ท่านปลัดวันนั้นได้มาพูดคุยในช่วงแถลงข่าว
ครับ
ใช่ไหมคะมาตรการการ
ครับเน้นในเรื่องของการเว้นระยะห่าง
อืม
นะครับยังต้องตรวจวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์นะครับแอปพลิเคชันไทยชนะ
อ่า ก่อนเข้า ก่อนเข้างาน ค่ะ
ก็ยังต้องใช้ระบบนี้อยู่ก็
ก็ยังเข้มอยู่แล้ว แล้วบรรยากาศก็คือทุกคนก็คือไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้นะคะ
ครับครับ ก็ก็ต้องสวมแมสนะครับไงทุกคนก็ต้องป้องกันอยู่แล้วยังไง
สวมแมส เพราะเรายังไม่มีวัคซีนมาใช่ไหม
ครับ ครับผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วย
ค่ะ อันนี้ก็คือ ห้าหก นะคะ
ครับ วันที่ห้า ห้าถึงหก มีนาคมคือศุกร์เสาร์
ค่ะ
วันศุกร์คือวันนี้กับวันเสาร์ที่หกมีนาคม
วันพรุ่งนี้ อ่า อันนี้คือ
นะครับ สองวัน
ต้นเดือนมีนาในช่วงมีนามีกี่งานคะ
ครับต้นเดือนมีนา ครับ ต่อมาวันที่สิบ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
อ่ากลางเดือน
มีนาคมกลางเดือน
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
ครับ สิบเก้าถึง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเจ้าก็จะเป็นงานมหกรรมรวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยพลังบวร
อ่า อันนี้วัฒนธรรมน่าจะเป็นเจ้าภาพ
อ่า ครับอันนี้ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง
อ่าค่ะ
นะครับ เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมที่วัด
วัด
ละหารไร่
อืม
ครับ ซึ่งใครก็คงจะทราบนะครับเป็นวัดหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม ค่ะ
นะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทย แล้วก็ของจังหวัดระยองเราด้วย
โอ้งานนี้ น่าจะ
นะครับ
น่าจะจัดใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจัดที่วัดละหารไร่ชุมชนน่าจะมีส่วนร่วมเยอะ
ครับ ครับ งานนี้ก็จะเป็น
ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเป็นรูปแบบของการจัดตลาดนัดความดีนิทรรศการทางศาสนาประเพณีวัฒนธรรม
รูปแบบ อ่า ค่ะ
ครับ หมู่บ้านศีลห้าประเภทนี้มีการประกวดอาหารพื้นบ้าน
ว้าว
มีดนตรี มีกิจกรรมครับของแต่ละอำเภอ มีการส่งเสริมการไหว้พระทำความดี มีพระเกจิอาจารย์ของแต่ละอำเภอหรือเจ้าคณะจังหวัดก็ท่านก็จะมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับท่านให้ความเมตตา
ก็คือของดีทั้งแปดอำเภอ
ครับ
ที่จะมารวมกันที่วัดละหารไร่
ครับจะมาบรรจุอยู่ที่งาน
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
นะคะ
ก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานนะครับ ใครว่างสัปดาห์ไหนก็ ก็มาว่างวันไหน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามวันเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้นะครับ
ค่ะ
ศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์
อ่ะ ก็คืออำนวยความสะดวกคือต้องจัดช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ครับ
ค่ะ
ก็นี่คือใน
มีนาคม
ในวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
ค่ะ
นะครับ
มีอะไรคะ
มีอีกงานหนึ่งเป็นงาน งานของการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานระยอง
อ๋อ
อันนี้จัดกิจกรรมที่บริเวณสวนศรีเมือง
ค่ะ
กับจะเป็นงานกิจกรรมปั่นรายองท่องริมเลครับ
อืม
เป็นการปั่นจักรยานนะครับ ริมทะเลจำนวนสามระยะทางนะครับสามสิบกิโลเมตรหกสิบกิโลเมตรและหนึ่งร้อยกิโลเมตร
เริ่มต้นและสิ้นสุดณที่ไหนคะ
ครับ ที่บริเวณสวนศรีเมือง
อ๋อสวนศรีเมือง
ระยองครับอำเภอเมือง ก็ปั่นไปจนถึงนู่นแล้วครับไปกลับได้ร้อยกิโลนะครับก็น่าจะไปถึงแกลงไปถึงเลาะชายหาดไปเรื่อย
ค่ะ ระยะทาง อ่า ก็คือ ยี่สิบเอ็ดวันเดียวนะคะ
ครับ ครับยี่สิบเอ็ดวันเดียวครับ
งาน ก็คือเริ่มตั้งแต่เช้า
ครับน่าจะตั้งแต่เช้าครับ
เนาะ
ครับปล่อยตัวตั้งแต่เช้าครับวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
sport tourism
อืม
อืมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
ค่ะ ปั่นจักรยานปั่น
นะครับ คนมาปั่นอย่างน้อยต้องมาพักระยองอยู่แล้ว
อ่า ช่วงนี้คือใครที่สนใจกิจกรรมก็ต้องสอบถามทางกกท
อ่า ครับ
เรื่องของการสมัคร
ครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองนะครับกิจกรรมนี้ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการสืบสานตำนานเมืองเก่าสี่แห่งสี่แห่งในที่นี้คือสี่อำเภอนะครับก็มีที่บ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายอำเภอแกลงอำเภอบ้านฉางแล้วก็อำเภอเมืองคือบริเวณถนนยมจินดานะครับ
เรื่องของที่จะมาร่วมในกิจกรรม ค่ะ อืม ค่ะ
ในสี่อำเภอนี้นะครับก็จะจัดไล่มาตั้งแต่อันนี้เข้าเดือนเมษาแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงสงกรานต์มาเลยนะครับสิบสามถึงสิบสี่เมษาย
ที่ไหนก่อน อ่า
นนะครับจะไปที่อำเภอแกลง
มันก็ตรงกับสงกรานต์พอดีเลยนะ <chuckles> ค่ะ
นะครับ ครับสงกรานต์พอดีนะครับที่ที่แกลงก็จัดที่ยมจินดาก็จัดอำเภอเมืองก็จัดตรงกันสิบสาม
อืม
สิบสี่แต่คนละที่คนละอำเภอ
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่อำเภอบ้านค่ายก็จัดยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เมษายนนะครับแล้วก็ที่อำเภอบ้านฉางครับจัดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมคือ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็จะกระโดดไปเมษาแล้วก็ไปพฤษภานะครับในเรื่องของสืบสานตำนานเมืองเก่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของของกิจกรรมในย่านเมืองเก่าของแต่ละอำเภอมีการออกแบบร้านค้าชุมชุมชนทำบรรยากาศให้มันเหมือนสมัยก่อนที่เขาเป็นถนนคนเดินครับครับเป็นถนนคนเดิน
คือในอดีตเขามีอะไรก็ก็จะเอามา มามา
ครับเอาเอา
มาบอกกล่าวกันใช่ไหมคะผ่าน
เอาเรื่องเมืองเก่ามาเล่าใหม่ครับ
อืม นั่นก็มาเล่าใหม่
จะมีการเสวนากันมีนิทรรศการมีอะไรต่างๆครับในเรื่องของอาหารการค้าการขายให้ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับให้ชุมชนท้องถิ่นท้องที่มีรายได้มากขึ้น
ผสมผสานกับอาหารพื้นบ้านพื้นเมือง อ่า ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จัดสองวันนะคะ
สองวันครับสิบสามสิบสี่
ถนนยมจินดานี่จัดวันที่เท่าไหร่นะคะ
ยมจินดานี่จัดสิบสาม สิบสี่เมษาเหมือนกันครับ
สามสิบสี่เหมือนกันค่ะ
ครับบ้านค่ายนี่จัดยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เมษาส่วนบ้านฉางก็จะจัดเจ็ดถึงแปดพฤษภาคมนะครับ
อืม ค่ะ ก็ไล่ๆกันไป
ไล่ๆกันไปนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของงานประชารัฐร่วมใจ
อ่า ค่ะ ทุกอำเภอ
ส่งเสริมตลาดของดีจังหวัดระยอง
อืม
อันนี้จะจัดสองครั้ง
ค่ะ
จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยอง นะครับครั้งแรกจัดที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายนนะครับครั้งที่สองจัดที่ตลาดสตาร์
อืม
สี่ถึงหก มิถุนาเห็นว่าปฏิทินเรายาวไปถึงเดือนมิถุนาเลยนี่มีนาเมษาพฤษภามิถุนาสี่เดือนเลยนะครับ
อืม อืมอันนี้ถือว่างานใหญ่นะคะ
ปฏิทิน
ประชารัฐร่วมใจ
ครับงานใหญ่อันนี้เป็น
อันนี้ทุกอำเภอมารวมกันตรงนี้ไหมคะ
ครับเป็นงานตลาดประชารัฐของดีจังหวัดระยองนะครับครั้งละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านค้า
ค่ะ อ๋อ
นะครับสำหรับกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากกลุ่มโอท็อปกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงกลุ่มเกษตรกลุ่มสัมมาชีพชุมชน
ค่ะ
นะแล้วก็ของภาคอุตสาหกรรมก็มาร่วมในงานนี้ด้วยครับบูรณาการกันหลายๆหน่วยงาน
เป็นการบูรณาการ บูรณาการร่วมกันหน่วยงานหลายๆหน่วยนะคะ
ร่วมกันตรงนี้
มหกรรมเล่าขานอยู่ช่วงไหนคะเนี่ยท่าน
มหกรรมเล่าขาน
ตำนานเมืองระยองอ่ะ น่าจะต้นต้นเมษาไหมคะ มีไหม
มหกรรมเล่าขานตำนาน
เล่าขาน เมืองระยองปีนี้ เพราะปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้จัดนะคะ
มหกรรม
มี มีช่วงสถานการณ์โควิด
อ๋อติดไงติดไงมหกรรม
ทีนี้
มหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยอง
ในปีนี้ ก็คือช่วงของต้นปี
สองถึงสี่ เมษา
อ่า สองถึงสี่ เมษา
ครับ สองถึงสี่ เมษา
นะคะ ที่เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ อ่าไหนมามหกรรมเล่าขานแล้วเอาเลย สองถึงสี่
อ่า
เมษานี่จัดที่ถนนยมจินดา
ค่ะ
ครับแต่ก็จะมีการประกวดกิจกรรมต่างๆแต่แต่ขบวนปีนี้ปปีที่ผ่านมานี่สิบขบวนปีนี้ลดเหลือแปดครับลดเหลือแปดเพราะว่าเอาแต่ละอำเภอมา
สามวัน อ๋อ แปดอำเภอเลยเนาะ
แปดอำเภอนะครับของดีแต่ละอำเภอมาก็มีกิจกรรมมี
ก็ ก็คือมีการ ประกวด
มีการประกวดมีการแสดงแสงสีเสียงจัด
ประกวดขบวน
นิทรรศการการละเล่นศิลปวัฒนธรรมนะครับ
อืม
มีทางดนตรีเป็นการผสมผสานกับดนตรียุคเก่าลำเจียกกลับมาผสมผสานกับดนตรียุคใหม่
ค่ะ
ครับ
ก็คือสองถึงสี่
ครับเอามาร่วมกัน สองถึงสี่เมษายน
และไฮไลท์สำคัญก็คือวันที่สองไหมคะ
ครับผม
ที่เป็นวัน
ครับเป็นวันคล้ายวัน
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็จะมีการวางพาน
พระสมภพ ครับผม
วางพานพุ่ม
ครับผม
ใช่ไหมคะ ถวายราชสักการะนะคะในช่วงเย็นปกติ
ครับในวันนี้ ครับผม ครับ
ก็คือจะเน้นในส่วนของสีม่วง
สีม่วงครับครับเป็นสีประจำพระองค์ท่าน
การแต่งกายเพราะว่าเป็นสีของ ค่ะ ในวันที่สอง
ครับ
ก็เชิญชวนนะคะและกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ก็คือตลอดแนวของถนนยมจินดา
ครับตลอดแนวเลยครับ
ก็มีกิจกรรม
จัดตรงนั้น
กิจกรรมที่เคยจัดนะคะ หลากหลาย
ครับ
ปีนี้มีเพิ่มอะไรที่มาเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะมี
คล้ายๆกัน
มีมีมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการผสมผสาน
ล่องล่องเรือวันนี้ ปีนี้มีไหมคะ ล่อง ล่องเรือ
ล่องเรือ
ชม
ยังไม่เห็นมีอยู่ในธีมนะครับ
วิวธรรมชาติอ่า
ยังไม่เห็นมีอยู่ในธีม
นะคะ เอาเป็นว่า
คงคง
เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ
เป็นกิจกรรมน่าสนใจครับเชิญมาเที่ยวเยี่ยมชมได้นะครับ
นะคะ สอง ถึงสี่เมษายน
สองถึงสี่ เมษายน
มหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยองจังหวัด
ครับ มาดู งานต่อมาเป็นปลายเดือนนะครับ คืองานมหกรรมอาหารเด่น
อ่าโอ้โฮ
ของจังหวัดระยอง
อาหารเด่นนี่ก็ได้รับการตอบรับดีมากเลยนะคะ
ครั้งที่แปดแล้วครั้งครั้งที่แปดแล้ว
จัดที่
จัดที่
ถนน
สนามกีฬากลาง
อ่าสนาม ค่ะ
ครับ ปีนี้จัดที่สนามกีฬากลาง
สนามกีฬากลาง
จังหวัดระยอง
เพราะทุกปีนี่จะจัดบริเวณ อ่า ข้างกับสวนศรีเมืองใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้มาจัดที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ก็จะมีผู้ประกอบการร้านอาหาร
กี่วันคะ
ผลิตภัณฑ์ยี่สิบเก้า
<coughs> เริ่ม
สามสิบ
ยี่สิบเก้าถึง
หนึ่ง สอง พฤษภา
อ๋อ
นะครับ สี่วันนะครับ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดระยองจะเป็นเจ้าภาพงานนี้
ค่ะ
ครับ มีอาหารทะเลทั้งอาหารสดทั้งอาหารพร้อม
ยกทะเล
รับประทานผลไม้ผลิตภัณฑ์ โอท็อป เอส เอ็ม
ยก
อี นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธ
ยกยกอาหารทะเลมาที่
มาร่วมในงานครั้งนี้ ยกมานี่เลยใครอยากได้อาหารทะเลสดๆมานี่
มาที่ไว้ ไว้ที่สนามเลยนะ <chuckles> ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้เลยนะครับผม
อืม แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ ภาคกลางคืนด้วยใช่ไหมคะที่เป็นความบันเทิง
ครับกลางคืนก็ก็มีกิจกรรมครับมีการแสดงดนตรี
โอ้เยอะแยะเพราะว่า
มีขายสินค้าถึงค่ำคืนเลยครับ มีทั้งของกิน
คืออาหารนี่ขายดีมากเลยนะคะท่าน
ขายดีครับอาหารเด่นน่ะ
ขายดีมาก เพราะคนพอ
ขายดี
พอเลิกงานเนี่ยค่ะก็คือมานั่งทานเลยอะไรเงี้ย
ครับ ก็
แต่ยังไงก็ตามทุกงานนี้ก็คือเราเน้นเรื่องของมาตรการทางสาธารณสุขนะคะเว้นระยะห่าง
ครับ ครับครับเน้น Social Distancing นะครับตรงนี้ยังต้องเน้นอยู่เหมือนเดิม
อ่า ใส่หน้ากาก อนามัย อย่างต่อเนื่องนะคะยังต้องเน้น
ครับ
ยังต้องเน้นนะคะ เพราะว่า
ครับ
เพราะอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือจะต้องเน้นในเรื่องนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือว่า
อ่ะต่อมาเข้ามาเดือนพฤษภาคม
ค่ะ หน้าฝนแล้วค่ะ
อันนี้ ครับ อันนี้เป็นงานที่คนชอบทั้งอาหาร คนชอบทั้งดนตรีเนี่ย ได้มานั่งทานอาหารดนตรีด้วย
อืม
เรียกว่างานถนนท่องเที่ยววิถีชาวเล
อาค่ะ
นะครับ จัดสามที่
ถนนท่องเที่ยว
วิถีชาวเล
วิถีชาวเล
ครับ คือเรางานเนี้ยชื่องานเหมือนกันแต่จัด
สถานที่ต่างกัน
สามแห่ง
อ่าแห่งแรกที่ไหนคะ
ครับแห่งแรกคือที่อำเภอแกลง
อำเภอแกลงบริเวณแหลมแม่พิมพ์
ครับที่บริเวณอ่าวไข่ อ่าวไข่หรืออ่าวมะขามป้อม
อ่าอ่าวไข่นะคะ อ่าวไข่
เรียกกันนะครับ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม
ค่ะเจ็ดถึงแปด
ครับมีการแสดงดนตรี
อืม
นะครับ มีการแสดงดนตรี มีจำหน่ายอาหารทะเล
ค่ะ
นะครับ เคยจัดเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ หอยฮิปูฮะ
โอ้ <chuckles> หอยฮิปูฮะ
หอยฮิปูฮะ
ปีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฮิฮะแล้วก็คือเป็นชาวเลอย่างเดียวนะคะก็คือ
ครับ ครับ เดี๋ยวกำลังคิดธีมอยู่ กำลังคิดธีมอยู่ครับก็คือ
คือทุกอย่างเป็นอาหารทะเล
ก็คือบริเวณที่อ่าวมะขามป้อมตรงนั้นน่ะจะพีนเป็นที่ชาวประมง เอาที่ได้อาหารทะเลมาขึ้นมาตรงนั้นสดๆใหม่ๆเลย
มันคือมันสดๆนะคะทุกอย่างสด
ครับ
แต่ที่คุยกันนี้เราก็แบบอยากทานด้วยแต่เวลาของเรามีจำกัด
ครับมีทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาอะไรขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะผม
ก็คือ <coughs> ก็คืออันนี้ก็คือเป็นช่วงของเทศ อ่า อีกที่หนึ่งก็คือที่ไหนคะ นอกจากอ่าวไข่ละ
ที่ แห่งที่สองก็คือที่หาดแสงจันทร์นะครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
หาดแสงจันทร์
พฤษภา แล้วก็ที่บ้านฉางหาดพลา
ค่ะ หาดพลา
สี่ถึงห้า มิถุนายนนะครับ
อืม
นี่เป็นงานหนึ่ง อีกงานหนึ่งต่อมาคืองานมหกรรมดนตรีนะครับ ที่เราบอกว่าระยอง Long Beach Festival
อ่า
ครับ จัดที่หาดแหลมแม่พิมพ์ นะครับ อันนี้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬารับผิดชอบเหมือนกัน
ลองบีช
ครับระยองลองบีชครับ
ค่ะ
ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ยี่สิบสองพฤษภาคม
ครับอันนี้แน่นอนนะครับ คนคนมาเยอะแน่ แต่เราก็ยังต้องมีการจำกัดคนเข้าชม
อ๋อ ต้องมีการจัดระบบนะคะ
นะครับมีการจำกัดจัดระบบคนเข้าชมนะครับ
อ่า มีมาตรการอย่างไร
ครับครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็บอกแล้วว่า
โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับครับ
ใช่ไหมคะ อ่าอันนั้นก็คงจะต้องติดตามดูนะคะ
ครับก็ ครับ
เรื่องของบัตรเรื่องของ อันนี้ฟรีฟรีฟรี
ต่อมาครับ งานไฮไลท์เลยของจังหวัดระยองก็คืองานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยอง
โอ้ อันนี้ไฮไลท์สุดๆ
ครับช่วงนี้เป็นพอช่วงต้นพฤษภามาเนี่ย ปลายเมษาพฤษภาอะไรต้นพฤษภาเนี่ย ผลไม้ออกเต็มที่ละ
ผลไม้ เยอะเลยนะคะทุกชนิดเลย
ออกเต็มที่แล้ว ปีนี้เราจะจัดงาน
จัดที่ไหนคะ
ที่ตลาดผลไม้ตะพงครับ สิบสามถึงสิบห้า
อ๋อ
พฤษภา
สิบสามถึงสิบห้า
ครับ ผมมี
อ่ะ สามวันนะคะ
มีสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวัน สามวันครับ
สามวันนะคะที่ตลาดผลไม้ตะพง
ครับ ตลาดผลไม้ตะพงนะครับ
ค่ะ ก็มีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเช่นเคย
อีก ครับเหมือนเป็นงานไฮไลท์เลยนะครับ
นะคะ
งานไฮไลท์เลยครับ
เจ้าภาพก็น่าจะเป็นทางท่านนายก
ครับ
อบต.ตะพง
ครับ
แล้วก็ทางจังหวัดระยองเราด้วยนะคะ
ทางทางจังหวัดระยอง ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองรับผิดชอบร่วมด้วย
ก็ เดี๋ยวก็คงจะมีการแถลงข่าวอะไรบอกกล่าวให้ได้ทราบกันต่อไปเพื่อการประชาสัมพันธ์
ครับผม <coughs> งานต่อมาเดือนมิถุนาเป็นงานวันสุนทรภู่กวีเอก
โอ้ อันนี้ก็สำคัญนะคะ
นะครับ ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ไปจัดที่สถานที่นะครับ อนุสาวรีย์สุนทรภู่อำเภอแกลงยี่สิบห้า
อ่ะ
ถึงก็สรุปว่าทุกงาน
ตลอดเดือน
ตลอดเดือนตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่
ทางจังหวัดระยองนะครับ โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยนะครับจัดงานกิจกรรมขึ้นมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด
ค่ะ
ภายใต้สโลแกนที่ว่าระยองช่วยระยอง
ระยองช่วยระยองนะคะแล้วก็จังหวัดอื่นๆหรือว่านักท่องเที่ยวอื่นๆมาได้นะคะไม่ใช่ระยองช่วยระยองอย่างเดียวที่อื่นก็มาช่วยกัน
ช่วยระยอง นะครับ มาได้ครับเชิญชวน ครับ ก็ก็ต้องการให้ที่อื่นมาเที่ยวระยองด้วย
กระตุ้นเศรษฐกิจ อ่ากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ใช้บัตรใช้แอปเป๋าตังใช้ไทยชนะเราชนะนะคะบัตรอะไรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ใช้ ใช้ได้หมดครับมีร้านค้าทั้งนั้น
กระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนให้รัฐบาลไปด้วย
ครับครับ ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้ว
นะคะ อืมตอนนี้
เริ่มเข้ามาจังหวัดระยองเลยเยอะแล้ว
โอ้เห็นว่า
เพราะว่ารู้ว่าระยองปลอดภัยระยองเปิดเมืองปิดบ่อน
ปลอดภัย อ่า โดยการนำของท่านผู้ว่าก็เคร่งครัดในเรื่องของมาตรการต่างๆนะคะให้พี่น้องประชาชนนั่นคือยกการให้สูงไว้นะคะต้อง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 เน้นกันในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองที่มาพูดคุยนะคะในเรื่องของกิจกรรมโครงการดีๆที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองของเราก็มาช่วยกันนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เงินสะพัดหมุนเวียนนะคะในบ้านเราและสร้างความเชื่อมั่นรับรองว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลน้ำทะเลทรายค่ะอะไรต่างๆโอ้โหมีเป็นธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ที่จังหวัดระยองของเรานี่แหละค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะดิฉันภัศกมลรูปแก้วนะคะผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองก็คงต้องลาไปพร้อมกับท่านพงษ์อนันต์จันไพรนะคะท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองและทีมงานของเราก็ขอสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ดีครับ ขอบคุณครับ